ฮัลโหลฮัลลีฮัลลาทิดทิดฮัลโหลเข้าทางพี่ดีกว่า ไม่ต้องมีเงินเป็นล้านไม่ต้องมีบ้านหลังโต แค่อยู่กับคนที่ฮักที่เข้าใจก็พอ บ่ยก็ถือมีดเหลี่ยมใหญ่มาแต่ทีนี้ เดี๋ยววางไปก่อนพี่น้อง โอ้ยปลาตะไคร่ปลาหน่อยๆเฮานี่ก็เลยเด็ดออกซุมื้อ คงคือเก่า มาหาอยู่หากินกับหมดเด้อทีนี้เด้อ อ้ายแพ้เขา หรือที่เจ้า ฮัลโหลทิดมา สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาครับวันนี้ผมก็จะพามากินซอยจุนะครับเนื้อคาเขียงเลยนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เขาก็สิเอาใบตะไคร้ออกก่อนแล้วก็สิ พามากินเนื้อเลาะกระดูกครับผมเนื้อเลาะโค้งนี่ มีดีพร้อมทีนี้มา บ่เสียเวลาเริ่มกันเลยครับผมนี่พวงดีสดๆใส่กันแบบโอ๊ะๆไปเลย ดูว่าเราจะได้ชิมไหม วางไว้มุมไหนโอ้มุมนี้ได้การเลย ไหนเขาจะว่า ดีแท้มันขมคักแท้ขมหวานดีแท้ ลองดูซิ เอา เทออกเลยบ่ทีนี้ ปองมันอยู่ใส่ล่ะ เดี๋ยวลองเบิ้งโอ้เห็นปองอยู่ อู้ออกมาแล้ว ซีมดูก่อน นี่เขียวอีลี่เลยเขียวอึมลืมเลยขออนุญาตนะครับเด้อ โอ้โห ขมหวาน โอ้จะได้กินแบบ original ดีล้วนๆเลยพี่น้องเดี๋ยวบีบใส่นี่ก่อน เยิ้มๆอาย ขมคอมันบ่ได้ขมแบบขมบาดคอแห้งนะครับขมแบบว่า พอแบบ มันหวานติดคอบ่ขมแห้งอะ สำหรับคนที่เคยกินอาจสิรู้ครับคนบ่เคยกินก็ เก็บไว้เป็น ความไม่เข้าใจไปเรื่อยๆนะครับ ใช่แก้วเฮา มาลุยกันเลยพี่น้องซิมดีแล้วแซ่บแล้วขอจวดก่อนหน่อยนึง มาด้วยครับนี่เป็นเนื้อติดโครงนะครับผมเอาไม่ให้เบิ่งเพราะว่ามือล้างเสา ขายงวดตัวหนึ่งหมดไป2ขาครับผม แต่ก็จะมีเนื้อเลาะติดโครงนิดหน่อยครับ นี่เนื้อขาหน้าเลยครับนี่มองนี่มองติดมันเสียบๆเลยครับนี่เหลือติดไว้ให้เบิ่งอยู่ มาลองลุยกันพี่น้อง เจละ เดี๋ยว หยิบออกมาก่อนละ ต้องคนก่อนเลยคนให้มันเข้ากันก่อน ลุยนะครับอย่างนี้เราต้องลุยมือนะครับ นี่ ผมตายบ่เอาเรื่อง เข้าใจ คมมือ ตอนนี้งามครับ เดี๋ยวสิบอกว่าเป็นเนื้อส่วนไหนเด้อลองไปเค็ดกินตามเบิ่งอีหลี นี่พลอยๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวเลย จับ เราแสงมัน มาเด้อพี่น้องเลยเคยสายดิบสายโหดสายแซ่บ เคยกินมาเป็นกันนางเบิงเนาะ ค่อย เนื้อแซ่บมัน จุ่มมัน สองตอนเลยใช่ไหม กรุบกริบดี เทียม ไม่กินโดนละซอยจุเนาะ หนูน้ำจิ้ม กรอบสีเหลืองเลย ดีแท้ ตัวกินไก่หมดแล้วสิบอกว่าเนื้อส่วนไหนแซ่บ ไม่หยาบ นี่มึงเอาไปพายเลยครับขาหน้า มาแซ่บๆพี่น้อง เผ็ด จบท้าย นี่ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปครับผมแซ่บแซ่บแซ่บ ขอบคุณครับ